สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้าน หนองหว้าชมพูทองนะครับตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ มาถึงเพลงสรรเสริญพระบารมีพอดีนะครับ กับหน่วยหนังทองแท้ภาพยนตร์นะครับกำลังลงสู่จอนะครับ บรรยากาศของหนังกลางแปลง ฉลอง พัดยศครูบาอาจารย์ที่วัดแห่งนี้นะครับ
นะครับนะครับผาดำคำไอเด้อพี่น้อง วันที่สิบสามเมษายนนะครับ ควบคู่พัดนะครับสายอยู่ บ้านสำโรงเด้อพี่น้องเด้อ เสือเพ่นนะครับ เมืองสอดแจ้งครับวันที่สิบสามเมษายนครับบ้านสำโรงครับ
บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยครับ คนเยอะนะครับท่านผู้ชม
วันที่สิบห้าบ้านหนองโพนะครับใกล้ๆนี้ครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
โอ้บรรยากาศหนังกลางแปลง
มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าสิงหานคร
ทองแท้ภาพยนตร์นะครับ พี่น้องมาเบิ่งหนังหลายครับอัน
เจ้าเมืองที่ปกครองสิงหานคร
น้องว่านะครับ
คือพระราชาผาเงิน และก็พระมเหสีนิลพัก
ทองแท้ภาพยนตร์
มีพระโอรสองค์หนึ่ง
บรรยากาศเก่าๆ
นามว่าเจ้าชายผาดำ
โอ้ยหอม ปลาหมึกย่างเนาะ
รูปหล่อ
สมัยแต่ก่อนตะกวนในบักขามนะครับนี่
สง่างามเก่งกล้าสามารถในทุกๆด้าน
บรรยากาศของ
หากแต่ยังบ่ได้อภิเษกสมรสกับผู้ใด
หนังกลางแปลงนะครับ ของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณทองแท้ภาพยนตร์
ห่างจากเมืองสิงหานครไปบ่ไกลปานใด
โอ้พี่น้องก็เบิ่งหนังหลายเลยครับโพธิ์ศรี
มีบ้านหลังหนึ่งเป็นที่อาศัยของหญิงสาวแสนดีรูปงาม นามว่าคำไอ ที่ต้องทนอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายและอีแตง
โอ้ คนหลายครับ
มันเกิดมามีกรรม
ฉายสองทุ่มพอดีนะครับ
ก็ต้องเหตุงานไส้เวรไส้กรรมไป คนจังหมันนะแม่ เหมาะแล้วที่จะอยู่กับขี้บ่ว่าจะเป็นขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้งัวหรือก็ขี้ควาย
แม่แล้วลูกแตงโม แต่มันยังขาดอยู่อีกขี้หนึ่ง
ขี้อย่างแม่
ขี้ข้าขี้ข้า
ว่าไปว่ามาคือจังดากันเอง <laughs> แม่แม่ มันมาแล้ว
ปลาหมึกเจ้าประจำนะครับโน่นครับ มาทุกงานแล้วก็ใกล้ๆก็มานะครับ
แล้วแล้วแม่
บรรยากาศคุณ
แล้วแล้วก็ไปถูบ้าน
ใส่กอกับก้นกระมงอยู่บนนะครับ
ถูบ้านแล้วไปซักผ้า ซักผ้าแล้วเข้าไปในครัว
เอา ยังมาแนมหน้าแม่กูอีก ไปใช่ไหม เอาตีนยันหน้าสบองฮะ โชคดีได้เนี่ยกูใส่สิ้นเนี่ย
ใส่ซิ่นหรือว่าขาสั้นน้อ
อีจังขวา
เดี๋ยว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 เอาขี้ยัดไป
ดูได้บรรยากาศนะครับบรรยากาศเก่าๆนะครับนี่ครับยุคเก้าสิบนะครับ
ถวายบังคมเสด็จพ่อ ถวายบังคมเสด็จแม่
อยู่ดีมีแฮง
ก็ยังดีนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณก็ยังมีหน่วยหนังนะครับมา
อยู่แดงมีลูก แต่อันโตลูกที่นั่งโคโมมาอยู่ตรงนี้
ให้สมโภชในงาน
มีข่าวดีที่มาแจ้งให้เสด็จพ่อทราบพะยะค่ะ
ต่างๆนะครับในพื้นที่
ว่าไปลูก
ที่
ซุ้มโจรห้าร้อยน้อยใหญ่ทั้งหลาย
เป็นหน่วยขนาดที่ว่าจับต้องได้ในราคาที่
มันได้ตายดับแนมเบิดแล้วพะยะค่ะ อืม เก่งหลายลูกพ่อ
บ้านเฮากระจ้างได้บนต่อไปครับ
หน้าตาก็คือพ่อ
คือบรรยากาศ
ยังเก่งคือพ่ออีก
เก่าๆนะครับที่ ผมได้มีโอกาสได้มาเบิ่งหนัง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถือว่า
ข้าน้อยเห็นว่าพระโอรสผาดำ
เด็กน้อยก็ได้เห็นทีวีจอยักษ์นะครับในยุคนี้นะครับนี่ร้านขายปลาหมึก
ทรงมีความเพียบพร้อม สมควรแล้ว
นะครับ
ที่จะต้องมีคู่ของพระเจ้าค่ะ อืม
ปูน
แล้วลูกผาดำนี่มาจังไหนล่ะลูก
นะครับใส่กรอกนะครับควนกลุ่มอยู่
ลูกยังบ่พร้อมจะมีคู่ครองพะยะค่ะ
แต่ก่อนโอ้ได้เงินมาสองสามบาทเองครับในสมัยแต่ก่อนนี่
โอ้โหย แล้วจะพร้อมยามใดล่ะลูก
มาซื้อก๋วยเตี๋ยวก็มีชามละสามบาทนะครับที่นี่ก็คงสิบ่มี
ที่ซอยเหลือตัวเองไปฮอดมือใดลูกบ่เมื่อยมือบ่ลูกบ่แม่นจังซั่น
นะครับ
ลูกหมายถึงว่า
แต่ว่าก็ถือว่าท่านผู้ชมที่
ลูกอยากใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มันคุ้มค่าก่อนนะพะยะค่ะโอ้ย
อยู่ในบ้าน หนองหว้าชมพูทองนี่ก็ถือว่ามาเบิ่งหนังหลายอยู่ครับมื้อนี้
เสียเวลาเวลาน่ะลูกเอ้ยนี่เลือกเอาเลยเนี่ยจะลงขนมก็เยอะแยะเนี่ยอะเอาไปก่อนตับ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 ไปก่อนลูกพังๆไปก่อนลูก
นะครับ สายเร็วนำนะสายสองทุ่มนะครับ
ถ้านั่นมันเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อ
ลงสู่จอประมาณสองทุ่มนะครับ
เสด็จพ่อเก่าเองซะ
นี่คือบรรยากาศ
โอ้ย
งานฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสนะครับ
เสด็จพ่อบ่ไหวแล้วลูกช่วงหลังนะบันดงบันเดาเสียเบิดแล้ว
ที่วัด
แม่มึงเห็นกูค่ะ
หนองหว้าชมพูทองตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะเห็นบรรยากาศนะครับเนาะ
เฮ้ย อ่ะ ไปอาบน้ำอาบท่าล่างหงล่างหำให้เกลี้ยงก่อนไปแล้วค่อยว่ากันตอนแรง
ทำนี่ก็มีความสุขแน่นอนบุญบ้านเฮานะครับเนาะ
ทูลลาเสด็จพ่อ
คิดถึงสมัยแต่ก่อนนี่ที่สุดแล้วครับหนังกลางแปลงนะครับ
ทูลลาเสด็จแม่
อยู่ดีมีแฮง
อยู่แดงมีทำจากบาทสบอ อืม แล้วที่พวกมึงไปปราบโจรปราบขบฏเนี่ย
ฮะ ให้เห็นถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับของ
พวกมึงได้ซอยอย่างลูกกูแน่
หนังกลางแปลง
คือเก่า
ในวันนี้นะครับผมทองแท้ภาพยนตร์มีการมีงานก็
เยี่ยงยืนเบิ่งคือเก่าพระเจ้าค่ะโอ้ยบักหูขี้
เบิ่งในเฟซบุ๊กเอ่อก็ได้นะครับเนาะ
ไป ไปพักกันได้แล้ว
ทองแท้ภาพยนตร์นะครับ
เลี้ยงเสียข้าวเหนียว อ้าวอำมาตย์เซ็น ปีนี้ดวงบ้านดวง
คันมีคนไม่นินทอยังแม้เจ้าแบบนี้ เจ้าสิว่าจังไดฮะ เจ้าก็เป็นคนอยู่บ่จิตเจอนี่เฮ็ดด้วยหยัง อย่างอื่นมีให้กินคือบ่กิน เจ้าปลาแดกผักโลกก็มีเป็นหยังคือบ่กิน เป็นต้องมากินมัน หน้าตาก็ดี แต่งตัวคือซุมหมอลำหลอกเอาเขาเข้าบ้านนี่ ไปเด้อเด้อไปใส่ก็ไป จิตตาย มาห้ามคอยห้ามแล้วนี่ สุมหัวโปก ไปเลยเด้อสุมเจ้า
ตะเว็นสิตกดิน เมือได้แล้วฝ่าบาท
นี่คือบรรยากาศเก่าๆนะครับก็
พระเจ้าข้า โอ้ยลูกขอคักแท้
ของหนังกลางแปลง ในยุคปัจจุบันนะครับ
อารมณ์ดี สิโคจรมาพอกัน
หนองหว้าชมพูทองนะครับ
ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ที่ต้องมีงานมงคลเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
วันนี้นิคมออนทัวร์พามาชม อีกหนึ่งหน่วยของโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ
เอ้เสด็จพ่อ
ทองแท้ภาพยนตร์ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
จังใดเมื่อได้บอเสด็จพ่อ อ่ะ ถ้าฟ้าดำไปแล้วมันมีความสุข